สั้นๆเลย นี่คือรองเท้าที่คุ้มค่าที่สุดของปี 2022 APEXBEAT SPEED-I รองเท้า Carbon supershoe สัญชาติไทย ที่มีประสิทธิภาพไม่แพ้แบรนด์นอก มันจะน่าลองหรือเปล่า และมันจะเหมาะคุณหรือเปล่า เราลองมาดูเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ 50K Full Review นะครับ กับผมแอคจาก Run All Out นะครับ ผมไม่ใช่นักวิ่ง elite นะครับ แต่ผมคนที่รักและหลงใหลในการวิ่งนะครับ เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการวิ่ง รวมไปถึงการรีวิวรองเท้าและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นครับ และเช่นเคยนะครับ รองเท้าคู่นี้ผมซื้อมันมาด้วยเงินผมเองนะครับ ไม่มีใครจ้างผมทำรีวิวหรือว่าทำคลิปนี้นะครับ ดังนั้นการรีวิวรองเท้าคู่นี้จะเป็นตามความเห็นผมเท่านั้นนะครับ ไม่มี bias เลยนะครับ เอาละครับ เรามาดูประวัติกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่คุ้นเคยเกี่ยวกับเจ้าแบรนด์ APEXBEAT นะครับ APEXBEAT เนี่ยเป็นรองเท้าวิ่งสัญชาติไทย เกิดจากกลุ่มผู้ก่อตั้งชาวไทย ที่ได้เล็งเห็นว่ามีนักวิ่งชาวไทยอีกมากมายที่ต้องการรองเท้าวิ่งสำหรับใช้วิ่งในวันแข่งขันครับ แต่ณตอนนั้นเนี่ยรองเท้าซูเปอร์ชูเนี่ยก็หาซื้อได้ยากและราคาค่อนข้างแพงนะครับ อีกทั้งรูปทรงของรองเท้าเนี่ยจะเหมาะกับรูปเท้าของฝั่งยุโรปหรือว่า elite ฝั่งแอฟริกามากกว่ารูปเท้าฝั่งเอเชียนะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ก่อตั้งเนี่ยก็เลยทำการวิจัยและพัฒนาจนได้ซูเปอร์ชูที่มีประสิทธิภาพเทียบเท่าแบรนด์นอกนะครับในราคาที่จับต้องได้ครับและรุ่นนี้ apexbeat Speed 1 เนี่ยเป็นรองเท้าซูเปอร์ชูรุ่นแรกของค่าย apexbeat นะครับที่ผลิตขึ้นมาเพื่อให้นักวิ่งชาวไทยได้ใช้กันครับ เอาละครับเรามาพูดถึงเรื่องสเปคกันก่อนนะครับความสูงส้นอยู่ที่ 36 มิลลิเมตรความสูงหน้าเท้าอยู่ที่ 28 มิลลิเมตรนะครับ drop อยู่ที่ 8 มิลลิเมตรนะครับถือว่าเป็นรองเท้า drop สูงนะครับ สำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับทาง APEXBEAT ไม่ได้ผลิตแยกแบบชายหญิงนะครับในส่วนเรื่องความกว้างนะครับมีความกว้างแบบเดียวนะครับไม่ได้ผลิตแยกเป็นความกว้างแบบ standard หรือว่าความกว้างหน้าเท้าแบบ 2E นะครับในส่วนเรื่องความกว้างด้านในของรองเท้าหรือว่า toe box เนี่ย รองเท้าคู่นี้ทาง APEXBEAT เนี่ยผลิตขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับรูปเท้าคนไทยนะครับสำหรับเรื่องความกว้างเนี่ยเราจะพูดอีกทีในส่วนของ upper นะครับสำหรับด้านบนของรองเท้าหรือว่า upper นะครับ upper เนี่ยทำมาจาก mesh นะครับทาง APEXBEAT เรียกมันว่า Aura Mesh ครับ Aura Mesh เนี่ยเป็นผ้าที่ถักคล้ายๆตะข่ายนะครับมีความโปร่งแสงนะครับระบายอากาศได้ดีมากเลยนะครับแต่ว่ามันมีความแข็งนะครับแล้วก็ไม่ยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ทาง APEXBEAT เนี่ยยังมีทำเสริมโครงด้านบนของรองเท้านะครับคล้ายๆกับพลาสติกนะครับเพิ่มความแข็งแรงของรองเท้าครับ และทางด้านข้างของเท้านะครับ มีโลโก้ APEXBEAT นะครับทำหน้าที่เป็น overlay ช่วยเสริมความมั่นคงขณะวิ่ง และช่วยเสริมความแข็งแรงของรองเท้าครับ และสำหรับส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ ทาง APEXBEAT เนี่ยทำมาให้เป็นแบบบางนะครับ แล้วก็มีการเย็บติดกับ upper ในส่วนปลายของลิ้นนะครับ ด้านบนของลิ้นเนี่ยยังมีการบุเพิ่มนะครับ ที่เป็นโลโก้ Speed 1 นะฮะ อันนี้ช่วยเพิ่มความนุ่มของหน้าเท้าเวลาสวมใส่ครับ และทางด้านบนนะครับจะมีรูรอยเชือกเพิ่มมาให้อีกหนึ่งรูนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถผูกเพิ่มความกระชับ หรือว่าผูกแบบ runner's knot ได้ครับ สำหรับส่วนของเชือกรองเท้านะครับ ทาง APEXBEAT ทำเป็นแบบบางแล้วก็แบนนะครับ มีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีความลื่นอยู่หน่อยนะครับ แล้วก็มีความยาวเชือกของเท้าเนี่ยที่ยาวกำลังดีครับ สำหรับ Heel Counter หรือว่าด้านหลังของเท้านะครับ ทาง APEXBEAT เนี่ยบุมาให้หนาและก็นุ่มพอสมควรนะครับ ส่วนด้านบนที่รองรับกับ เอ็นร้อยหวายเนี่ยจะมีความนุ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับ ด้านหลังส้นเท้าเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับ เป็นวัสดุคล้ายๆพลาสติกดันทรงนะครับ คล้ายๆกับส่วนด้านหัวรองเท้านะครับ อันนี้จะช่วยประคองเท้านะครับ เสริมความมั่นคง และกระชับข้อเท้าขณะวิ่งครับ สำหรับในส่วนของ Heel Collar หรือว่ารอบๆข้อเท้านะครับ ทาง APEXBEAT เนี่ยบุมาให้หนาแล้วก็มีความนุ่มมากเลยนะครับ ส่วนด้านหลังส้นเท้านะครับที่รองรับกับ เอ็นร้อยหวายเนี่ยก็ทำมาให้ไม่สูงมากนักนะครับ เอาละครับ เรามาดูในส่วนของโฟม midsole ของเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นทีเด็ดหมัดฮุกของ APEXBEAT เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวโฟมเนี่ยจะแบ่งหลักๆออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนชั้นล่างสุดเนี่ยจะเป็นโฟม Pebax นะครับยี่ห้อ Arkema นะครับ เป็นยี่ห้อระดับ High End ที่มีใช้กันใน supershoe หลากหลายค่าย ไม่ว่าจะเป็น Reebok Saucony หรือว่า Nike เองก็ใช้เหมือนกันนะครับ ตัวโฟมของทาง APEXBEAT เนี่ยเขาได้ปรับจูนความนุ่ม ความเด้ง การตอบสนองเนี่ยให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทาง APEXBEAT นะครับ โดยตัวโฟมเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเม็ดๆนะครับ คล้ายๆกับโฟม Boost ของทาง Adidas แล้วก็โฟม Power Run ของทาง Saucony ครับ และสำหรับส่วนที่2นะครับ ชั้นกลางของ midsole เนี่ยมีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยช่วยในการดีดส่งในจังหวะที่เราก้าวเท้าออกไป หรือว่าจังหวะ toe off นะครับ และทาง APEXBEAT เนี่ยยังมีการเสริมความแข็งแกร่งของแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ ช่วงกลางของแผ่นเนี่ยเสริมกระดูกงูเข้าไปนะครับทำให้แผ่นเนี่ยมีความทนทานมากขึ้นครับ และสำหรับส่วนที่3นะครับโฟมชั้นบนสุดเนี่ยจะมีความแน่นมีความ firm นะครับเพื่อช่วยลดแรงกระเทือนจากแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ขณะที่เราวิ่งครับ และสำหรับส่วน insole ด้านในของเท้านะครับให้เป็นแบบแผ่นยางนุ่มพอสมควรนะครับไม่สามารถถอดออกได้นะครับ สำหรับในส่วนของ outsole นะครับทาง APEXBEAT ให้เป็นยางนะครับ APEXBEAT เคลมว่าตัวยางเนี่ยมีความทนทานพิเศษนะครับหรือที่เรียกว่า High Abrasion นะครับให้ยางมาเฉพาะจุดนะครับเฉพาะจุดที่สัมผัสพื้นนะครับก็คือด้านหน้าของรองเท้าแล้วก็ด้านส้นของรองเท้านะครับช่วงกลางเท้าเนี่ยจะเปิดโล่งไว้นะครับเพื่อลดน้ำหนักของรองเท้าครับ เอาละครับเรามาดูความรู้สึกหลังนำมาทดลองใช้วิ่งจริงนะครับ คู่นี้ผมทดลองมากว่า 50 กิโลเมตรนะครับ และทดลองมาหลากหลายย่านความเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Easy Pace Tempo Pace Interval Pace หรือแม้กระทั่ง Long Run Pace นะครับ สำหรับเรื่องความสบายในการสวมใส่รองเท้าคู่นี้นะครับ ที่สบายสุดๆเลยสำหรับรองเท้าคู่นี้ก็คือตัว Heel Collar นะครับ รอบๆข้อเท้าตรงเนี้ยทาง Apex Speed เนี่ยบุมาให้หนาแล้วก็นุ่มจริงๆเลยนะครับ สวมใส่ครั้งแรกรู้สึกเลยว่ามันนุ่มข้อเท้ามาก ซึ่งต่างกับ super shoe ค่ายอื่นนะครับ ที่จะมีอารมณ์ว่าแข็งๆนะครับ มีความดิบๆหน่อยนะครับ สำหรับในส่วนของ upper ด้านบนนะครับ ตัว Aura Mesh เนี่ยมันมีความบางเบาแล้วก็ระบายอากาศได้ดีจริงๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความแข็งความกระด้างและไม่ยืดหยุ่นของมันนะครับ ความรู้สึกมันจะคล้ายกับ Vapor Weave ของค่าย Nike นะครับ ที่มีใช้ใน Super Shoe อย่าง Vaporfly แล้วก็ตัวซ้อมอย่าง Zoom Fly นะครับ แต่มันก็ไม่แปลกนะครับสำหรับรองเท้า Racing Shoe นะครับที่มันจะเน้นความบาง ความเบาและระบายอากาศได้ดีนะครับเพื่อรีด performance ในวันแข่งขันให้ได้มากที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะมาวิ่งช้าๆ วิ่งชิวๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแข็งเท้าไม่ค่อยสบายเท้าเท่าไหร่นะครับเวลาวิ่งสำหรับในส่วนความกว้างด้านในของรองเท้าหรือว่า toe box นะครับทาง Apex Speed เนี่ยทำให้กว้างขวางมากเลยนะครับเรียกว่าโอโถงเลยก็ว่าได้นะครับความกว้างด้านในของรองเท้าเนี่ยมีความกว้างเทียบเท่าความกว้างเท้า 3E เลยนะครับทำให้เวลาใส่ไปเนี่ยสามารถใส่ได้สบายทั้งคนที่หน้าเท้าปกติและหน้าเท้ากว้างเลยนะครับ และในส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ ถึงแม้ว่าลิ้นรองเท้าเนี่ยจะเย็บติดกับ upper แค่ช่วงปลายของลิ้นหรือว่าช่วงบริเวณนี้ของ upper นะครับ แต่ว่าเวลาที่วิ่งไปเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวลิ้นเนี่ยมันไม่ส่ายไปส่ายมานะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ ตัวช่วงด้านบนของลิ้นเนี่ยจะมีการบุหนามาให้เพิ่มนะครับ เป็นโลโก้ชื่อรุ่น Speed 1 ตรงนี้นะครับ มันช่วยลดแรงกดทับบริเวณ หลังเท้านะครับ เวลาที่เรารัดเชือกแน่นๆครับ เอาละครับเรามาพูดถึงเรื่องความกระชับของรองเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับ เนื่องจากความกว้างด้านในของรองเท้าคู่นี้มีความกว้างเทียบเท่าความกว้างเท้าขนาด 3E เลยนะครับ ผมเองที่มีความกว้างเท้าด้านขวาแบบ 2E อ่ะจำเป็นต้องลดไซส์ลงครึ่งไซส์นะครับทำให้เท้าซ้ายผมเนี่ยที่มีความกว้างขนาด standard เนี่ยมีความหลวมนิดๆนะครับ แต่ว่าถ้าจะลดลงอีกครึ่งไซส์เนี่ยก็กลัวว่าด้านบนเนี่ยมันจะชนนะครับ ประกอบกับในส่วนของ upper เนี่ยมันมีความแข็งแล้วก็ไม่ยืดหยุ่นนะครับทำให้วิ่งไปไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่นะครับสำหรับในส่วนของเชือกนะครับผูกรอบเดียวได้ไม่มีหลุดนะครับ เป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายครับ ใส่เข้าไปออกไปลุยได้เลยนะครับ ไม่ต้อง adjust อะไรมากครับสำหรับในส่วนของด้านหลังส้นเท้าหรือว่า heel counter นะครับ ถึงแม้ว่าทาง Apex Speed เนี่ยจะบุมาให้หนาพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันเป็นแค่โครงเฉยๆนะครับ ไม่มีการบุด้านในของรองเท้านะครับทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอบรัดกับตัวเอ็นร้อยหวายเท่าไหร่นะครับ วิ่งไปไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวิ่งไปไม่หลุดส้นนะครับ เอาละครับเราพูดถึงเรื่องความมั่นคงในการวิ่งกันบ้างนะครับรองเท้าคู่นี้ถือว่าเป็น Racing Shoe ที่มีความมั่นคงในการวิ่งดีคู่หนึ่งเลยนะครับเนื่องจากว่าทาง Apex Speed เนี่ยเขาทำช่วงกลางเท้ามาให้กว้างพอสมควรนะครับกว้างกว่า Racing Shoe ค่ายอื่นนะครับที่ช่วงกลางเท้าจะมีความแคบแล้วก็เบียดนิดนึงนะครับมันบังคับให้เราลงหน้าเท้าอย่างเดียวนะครับแต่รองเท้าคู่นี้เราจะลงน้ำหนักตรงไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นส้นเท้ากลางเท้าหรือว่าหน้าเท้าก็สามารถลงน้ำหนักได้หมดนะครับและลงน้ำหนักด้วยความมั่นใจรู้สึกว่ามั่นคงมากกว่านะครับ สำหรับในส่วนของโฟม midsole นะครับถึงแม้ว่าโฟมจะมีความนุ่มนะครับแต่มันก็ไม่ยั่วมากเท่าไหร่นะครับทำให้มันมีความมั่นคงในการลงเท้ามากกว่ารองเท้าที่มีโฟมนุ่มมากๆนะครับ เอาละครับเรามาพูดถึงเรื่อง performance ของรองเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า APEXBEAT Speed 1 คู่นี้มี performance ที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับใกล้เคียงกับ Super Shoe ค่ายอื่นเลยครับ และสิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยสำหรับรองเท้าคู่นี้ก็คือน้ำหนักมันเบามากจริงเลยนะครับน้ำหนักแค่186 กรัมเนี่ยถือว่าสูสีกับ super shoe ค่ายอื่นเลยนะครับเวลาวิ่งไปเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนไม่ใส่รองเท้าเลยนะครับทำให้รอบขามาเร็วมากโดยไม่ต้องใช้ความพยายามครับ สำหรับในส่วนโฟม P Plus Power ของ Apex Speed นะครับให้ความรู้สึกว่านุ่มเด้งและตอบสนองที่ดีนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทาง Apex Speed นะครับยิ่งผมทดสอบในช่วงย่านความเร็วสูงหน่อยเช่นย่าน เทมโป้ ย่าน Interval เนี่ยจะรู้สึกว่ามันตอบสนองได้ดีนะครับบวกกับตรงกลางเนี่ยมันมีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับทำให้รู้สึกว่ามันช่วยส่งในจังหวะที่เรา toe off หรือว่าจังหวะที่เราก้าวเท้าออกไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ความพยายามมากในการรักษาระดับความเร็วครับ และอีกหนึ่งส่วนนะครับที่ผมสังเกตได้ก็คือว่าตัวโฟมเนี่ยเวลาวิ่งแช่ด้วยความเร็วสูงนานๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเมื่อยกล้ามเนื้อกว่า super shoe อื่นๆที่ผมเคยลองมาครับ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือว่าถึงแม้ว่าตัวโฟมเนี่ยจะมีความนุ่มเด้งนะครับแต่มันขาดความพุ่งครับความพุ่งเหมือน super shoe ค่ายอื่นนะครับตัวโฟมเนี่ยมันอาจจะเด้งเพื่อเน้นเพิ่มรอบขามากกว่านะครับ และอีกทั้งตัวรองเท้าเนี่ยมันเป็นทรงแบบ rocker shape นะครับทำให้คนที่ชอบลงส้นเท้าหรือว่า heel striker เนี่ยจะได้รับประโยชน์จากข้อนี้มากนะครับเนื่องจากว่ามันช่วยทำให้กลิ้งเท้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับและถึงแม้ว่าคุณเป็นคนชอบลงหน้าเท้าหรือว่า forefoot striker เนี่ยยิ่งช่วงท้ายๆของการแข่งขันเนี่ยคุณจะเริ่มเมื่อยกล้ามเนื้อเมื่อยขาแล้วเนี่ยมันจะเริ่มย้ายจากการลงหน้าเท้าลงมาลงที่ส้นเท้านะครับทำให้ทรงแบบ rocker shape เนี่ยทำให้คุณไปต่อได้อีกครับ สำหรับในส่วนของความสามารถในการยึดเกาะถนนนะครับรองเท้าคู่นี้ยางที่เป็นยาง High Abrasion นะครับของทาง Apex Speed เนี่ย สามารถยึดเกาะถนนได้ดีพอสมควรนะครับแต่ว่าเวลาที่วิ่งผ่านถนนเปียกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าลื่นบ้างเล็กน้อยครับและสำหรับเรื่องความทนทานของเท้าคู่นี้นะครับตัวยาง outsole เนี่ยยังมีสภาพดีอยู่นะครับผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้น่าจะพาคุณไปได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตรนะครับซึ่งถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับ Racing Shoe ครับ สำหรับเรื่องราคาและสี APEXBEAT Speed 1 เนี่ยเปิดตัวมาด้วยราคา 3,990 บาทนะครับลดจากราคา 4,690 บาทในช่วงเปิดตัวนะครับมีทั้งหมด 3 สีนะครับก็คือตัวสีเขียวนะครับสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับผม สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ก็คือ performance ของมันครับ performance ของมันเนี่ยสู้กับ super shoe ค่ายอื่นได้สบายๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าทาง apexbeat เนี่ยเขาเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพอย่างโฟม Pebax ของค่าย Arkema เนี่ยซึ่งเป็นแบรนด์ระดับ High End นะครับและยังปรับจูนความนุ่มความเด้งเนี่ยให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทางแบรนด์นะครับ เวลาที่วิ่งไปจะรู้สึกได้ถึงความนุ่มความเด้งที่ชัดเจนนะครับ บวกกับตัวข้างในเนี่ยมันมี Carbon ทำให้ช่วยในการดีดส่งนะครับ อีกทั้งรองเท้าเนี่ยยังมีความเบาเพียง 186 กรัมเนี่ยรู้สึกว่าเบามากเลยนะครับเวลาวิ่งทำให้รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้า racing shoe คู่หนึ่งที่วิ่งมันและวิ่งสนุกใช้ได้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือรองเท้าคู่นี้มันใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าคุณจะวิ่งช้าวิ่งชิวก็สามารถใช้ได้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงกลางเท้าเนี่ยทำมาให้กว้างพอสมควรนะครับทำให้มีความมั่นคงในการวิ่งนะครับ บวกกับว่ารองเท้าคู่นี้คุณจะสามารถลงเท้าตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเท้าหลังเท้าหรือว่ากลางเท้าครับทำให้เป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายนะครับ ใช้ได้ทุกคนครับ และข้อสุดท้ายที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือความคุ้มค่าของมันนะครับ เมื่อเปรียบเทียบราคากับ performance ของมัน ควักเงินไม่ถึง 4,000 บาท ได้รองเท้าที่มี performance เทียบเท่ากับ super shoe ค่ายเมืองนอกเนี่ย ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ ผมเลยยกว่ามันเป็นรองเท้าที่คุ้มที่สุดของปี 2022 นี้ครับ แล้วอะไรที่ทำให้รองเท้าคู่นี้ perfect ขึ้น ข้อแรกเลยก็คือดีไซน์ของมันครับ เรื่องดีไซน์เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องนานาจิตตังนะครับ บางคนก็อาจจะมองว่าสวย บางคนอาจจะมองว่าไม่สวยนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าดีไซน์เนี่ยมันเรียบไปนิดนึงนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ารองเท้า racing shoe เนี่ยมันควรจะ look แบบซิ่งๆนิดนึงนะครับ ทั้งๆที่เวลาใส่ไปเนี่ยรู้สึกว่าซิ่งพอสมควรนะครับรองเท้าคู่นี้ และในส่วนที่ 2 ก็คือความรู้สึกไม่พรีเมียมของรองเท้า super shoe คู่นี้นะครับ เช่นในส่วนของลิ้นรองเท้าเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเก็บงานไม่เรียบร้อยนะครับ เย็บไม่ละเอียดนะครับ มีความยุ่ยๆแล้วก็มีเส้นออกมานะครับ และในส่วนของ midsole นะครับ รู้สึกไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่นะครับ จับไปรู้สึกว่าสักๆนะครับ ไม่เหมือนกับค่ายอื่นๆนะครับ ที่มันจะมีความมันมีความลื่นกว่านี้นะครับ ถึงแม้ว่าราคามันจะถูกกว่า super shoe ค่ายเมืองนอกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าเป็นรองเท้า super shoe เนี่ยก็แอบคิดถึงความพรีเมียมไม่ได้นะครับ มันอาจจะเป็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าเป็น1 touch point ของผู้บริโภคครับ เอาละครับมาถึงเวลาให้คะแนนรองเท้าคู่นี้กันแล้วนะครับ เรื่องการดีไซน์ผมให้ 5 คะแนนครับ เรื่องน้ำหนักผมให้ 9 คะแนนครับ เนื่องจากว่าน้ำหนักมันเบามากนะครับ เพียง 186 กรัมนะครับ เรื่องความกระชับผมให้ 5 คะแนนครับ เรื่องการตอบสนองผมให้ 7 คะแนนครับ เรื่องความทนทานผมให้ 7 คะแนนครับ เรื่องความหลากหลายในการใช้งานผมให้ 8 คะแนนครับ เรื่องราคาผมให้ 10 คะแนนเต็มเลยนะครับ เนื่องจากเมื่อเทียบราคากับ performance มันเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ และเรื่อง innovation ผมให้ 7 คะแนนครับ คะแนนรวมอยู่ที่ 7.25 คะแนนครับ และรองเท้าคู่นี้เหมาะกับใคร รองเท้าคู่นี้เหมาะกับคนเท้าปกตินะครับ คนที่มีภาวะเท้าล้มเท้าแบนเนี่ยอาจจะต้องข้ามไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่ารองเท้าคู่นี้มันไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรในการช่วยเสริมความมั่นคง หรือว่าป้องกันเท้าล้มเข้าในนะครับ ด้านหลังส้นเท้าก็ไม่แข็งเพียงพอนะครับ ถึงแม้ว่ารองเท้าคู่นี้มันจะมีช่วงกลางเท้าที่กว้างหน่อยนะครับ ให้เพิ่มความมั่นคง แต่ก็ไม่เพียงพอกับคนที่มีภาวะเท้าล้มเท้าแบนนะครับ เท้าอาจจะล้มเข้าในได้นะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับของ Racing Shoe ที่จะเน้นแบบรีด performance ในวันแข่งขันให้ได้มากที่สุดนะครับ อาจจะต้องไปดูในส่วนของพวกรองเท้าสาย support หรือว่า motion control shoe จะดีกว่าครับ และรองเท้าคู่นี้เหมาะกับคนที่กำลังหารองเท้า Carbon คู่แรกใช้ในวันแข่งขันครับ เนื่องจากว่ารองเท้าคู่นี้มันใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องปรับตัวปรับฟอร์มปรับท่าวิ่งให้เข้ากับรองเท้ามากนักนะครับ เนื่องจากว่ารองเท้าเนี่ยมันเป็นรองเท้า Racing Shoe ที่ช่วงกลางเท้ามีความกว้างนะครับทำให้คุณสามารถลงหน้าเท้าก็ได้นะครับ ลงส้นเท้าก็ได้นะครับ กลางเท้าก็ได้นะครับ และคุณจะลงเท้าได้มั่นใจมากกว่าแบรนด์อื่นๆเลยนะครับ แล้วก็รองเท้าคู่นี้มันเป็นทรงแบบ rocker shape ด้วยนะครับ คุณสามารถกลิ้งเท้าไปได้ง่ายขึ้นครับ และรองเท้าคู่นี้เหมาะกับเพื่อนๆที่มีงบประมาณจำกัดนะครับ ที่เอาไว้ทั้งซ้อมได้ เอาไว้ทั้งแข่งได้นะครับ รองเท้าคู่นี้ใช้แข่งได้ตั้งแต่ 5K ไปจนถึงระยะมาราธอนเลยนะครับ ด้วยราคาเปิดตัวแค่ 4,000 บาทนะครับ คู่นี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วครับ เอาละครับมาพูดถึงเรื่องการเลือกไซส์ของรองเท้าคู่นี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆจะสนใจซื้อรองเท้าคู่นี้ออนไลน์ รองเท้าคู่นี้ความกว้างด้านในของรองเท้ามีความกว้างถึงขนาด 3E เลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยมีความกว้างขนาด 2E นะครับ ลดลงครึ่งไซส์ได้นะครับ ใส่ได้พอดีครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีความกว้างเท้าขนาด 1E หรือว่า standard นะครับ อาจจะต้องลดลงถึง 1 ไซส์เลยนะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากความยาวรองเท้าเนี่ยมันจะลดลงตามไซส์ไปด้วยนะครับ นิ้วโป้งอาจจะชนด้านบนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ไปลองที่ร้านจะชัวร์กว่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกอยากจะซื้อออนไลน์ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เนื่องจากว่าถ้าซื้อมาผิดไซส์ใส่ไม่ได้ ทาง apexbeat เนี่ยเขามีบริการจะส่งเปลี่ยนไซส์ให้ฟรีครับ สรุปแล้วรองเท้า apexbeat Speed 1 ถือว่าเป็นรองเท้า supershoe คู่แรกของไทยที่มีเอกลักษณ์และผลิตขึ้นมาเพื่อคนไทยที่แท้จริงเลยนะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าเป็นความโชคดีของนักวิ่งชาวไทยนะครับ ที่มีโอกาสได้ใช้รองเท้า supershoe ที่มี performance เทียบเท่ากับแบรนด์เมืองนอกเลยนะครับ ที่หาซื้อได้ง่าย และมีความคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ครับ แต่ยังมีdetail เล็กๆ น้อยๆนะครับที่ยังต้องปรับปรุงอยู่นะครับในฐานะที่มันเป็นรองเท้า super shoe นะครับ apexbeat ครับคุณมาถูกทางแล้วนะครับผลิตรองเท้าให้คนไทยมาใช้เรื่อยๆนะครับ ผมมั่นใจว่านักวิ่งชาวไทยพร้อมที่จะสนับสนุนคุณให้แบรนด์รองเท้าไทยไปสู่ระดับโลกครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปถึงตอนนี้นะครับ หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้ผมรีวิว หรือว่าทำ battle รองเท้าคู่ไหน ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยใช้รองเท้าคู่นี้แล้ว ก็ฝากมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ